กลับมากับ part สองนะครับ อือหือกำลังมาเมามันกันอยู่ รีบๆสร้างบ้าน
มองมากับซอมบี้
รีบๆสร้างบ้านกันเลยดีดีกว่าไหมไม่ต้องใหญ่มากหรอก
สร้าง
เอาคืนนี้ให้รอดพอ
สร้างเองกูไม่ไหวละคุณโตทุบขอบนั้นออกเลย
เอาทุบอ่ะ
แค่นี้พอ
เราก็มา
นี่ครับผมดูดิดูดิดูนี่ครับดูนี่ดูนี่ดิดูนี่ดิดูเร็วดูเร็วเย้ฆ่าซอมบี้ได้แล้ว
ลงมือเอง ช่างมันก่อนบิวกลับมาบ้านก่อน
กลับบ้านแล้วตอนนี้
มานอนก่อนมานอนมานอนเตียงก่อน
อยู่ มันมีแค่เตียงเดียวนอนไม่ได้อ้าว
มันนอนได้มันนอน save ได้อย่าเถียงกูดิ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
ไปหาแกะไปไปหาแกะเชิญหาแกะ
เดี๋ยวจะเถียงเดี๋ยวไอ้แกอยู่ตรงจุด spawn นู่นเลยอ่ะไอ้ที่เรา spawn นี่ซอมบี้จิ๋ว
โอเคไปไปไป
ไม้ด่วน
เป็นยังไงซอมบี้จิ๋ว ตกไป
ชิบหายแล้วไง
กันบ้านครับเนี่ย คลิปมัน เห็นไหมเนี่ยคลิปเพื่อทองคำเนี่ยเป็นเป็นเจ้าเป็นเจ้าโลกนะเว้ยเจ้าโลกเนี่ยเจ้าโลกเนี่ยเจ้าโลกเนี่ยเจ้าโลกเห็นไหมเนี่ยเจ้าโลก อืม
เจ้าโลกกูทับคิวบิวแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็น โอ้โหแม่ง
มันทับคิวเพื่อนไม่ได้นี่หว่าลืม
กูตายอยู่แล้วแน่นอนเลยถ้ากูถ้ากูรู้กับซอมบี้นานๆเนี่ย
เอา ให้เอาหลังคาปิดเอาเอาหลังคาปิดเลยไหมหรือหรือจะเอาอีกชั้นหนึ่ง
ดูครับ เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวผมก็ทำเดี๋ยวผมทำเองบ้านอ่ะ
โอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังกูโตช่วยด้วยทั้งหน้าทั้งหลังมาแล้วดูดิ
ขอโทษทีเราช่วยไม่ได้ว่ะ
ดูแม่งทำต้องด่าไม้ทีดิ
เออเขา
ต้องด่าไม้เลเซอร์มาทีดิ
ทำไมฉันต้องส่งให้แกด้วย
เพราะว่าสเกลอยู่ข้างหลังบ้าน ดูมันทำครับผมเราเราต้องบวก ตายสิวะ เดี๋ยว
โอเค
ตึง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 เขาว่าแต่เช้าเลยนะ ขึ้นบกเนี่ยแหละหาแน่ๆจะได้ขึ้นบกไม่หาเนี่ยได้เนื้อแล้วเว้ย
ต้องรีบสร้างสร้างประตูก่อนเลยนะจุดจุดนี้
โคตรก็ได้นะที่จริงอ่ะหลังบ้านเนี่ยเต็มเลยเนี่ยโอ้ซอมบี้ใส่เกาะ
ใครเอาวันนี้มามา
เดี๋ยวผม
มาวางไว้เนี่ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมต้องเป็นเดี๋ยวผมต้องเป็นเป็นแบบลุมพีแล้วแหละ ตอนนี้นี่เลเวลผมกำลังพุ่งกระฉูดครับผม ฟาร์มเวลอย่างเมามันครับผมโคตรอย่างเมามันเลย
โอเคครับอ่า
ไอ้กามันมาแล้ว
อะไรเหรอ
อะไรอะไรเหรอพี่เชโป
พ่อ โอ้ยโอ้ผมโอ้ผม
อะไรเหรอ กูกูบินแล้ว
พ่อเดี๋ยวขอไปเอาไม้เพิ่มก่อน
คุณโตมองบนหัวสิ
ไม้
อะไรเหรอ เราเราห้ามบินไม่เอาโกงเกิน
ไม่เราไม่ได้ทำอะไรเราแค่เอาเตียงมาให้
แกะฆ่าแกะก่อนแกะเอามาฆ่าแกะก่อนแกะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ้านตอนนี้บ้านของพวกเรากำลังจะโดนซอมบี้ฆ่าตาย
ตายแล้วแกะตายแล้ว
แม่งมาอยู่หน้าบ้านเราแล้ว
ไม่มีเตียงนี่เอาตัวไม่รอดจริงๆครับผมบอกเลย อืมไหนๆก็ไหนๆละทำการแจกของด้วยแล้วกัน
เออใช่ครับ เราแกะของเรียบร้อยแล้ว
เอาไปแค่นี้แล้วกันครับ
ตายหาแล้วกู
โอเคอุ้ยดอกดอก
ตายอยู่แล้ว
ดอกแครอทเดี๋ยวผมขอขุดทรายจะได้มาเผาแล้วก็จะได้
จบ
สร้างกระจก
กระจก อืม ต้องรีบหาต้องรีบหาเตียงนอนเพิ่มเนี่ยเจอเตียงนอนแล้วเนี่ย ขับดาบเร็วจะจะได้ฆ่าจะได้ฆ่าฆ่าพี่ฆ่าพี่แกะฆ่าพี่แกะ
ดาบเนี่ยเหรอ โอ้ยซอมบี้อย่าเพิ่งไม่ว่าง
จะเอากระจกแบบไหนจะเอาเป็นบล็อกหรือจะเอาเป็นแบบเรียบ
สองทีซอมบี้ตายอ่ะคิดดูดิ
ขอเป็นขอฆ่าขอฆ่าแกะก่อนจะจะได้จะได้ทำเตียงฆ่าแกะไปหนึ่ง อืม โอเค แกะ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 อ่ะ
ๆเอ้า
เอาโทษ
อ่ะ ก็จะมาฆ่าแกะ มันนึงขออนุญาตไปฆ่าก่อน
เอ้ยฟิวไม่ต้องฆ่าแกะแล้วเรามีเตียงแล้ว
อ้าวไม่ทันแล้วเหรอ
เรามีนี่ด้วย
อะไร
ดูดิ
อืมอืม
ตอนนี้ part สองเรากะจะเอาสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ
เป็นการ ไม่เราฆ่า
อืม
part สองเราจะเอาให้บ้านเสร็จก่อนนะครับตอนนี้
แล้วก็เอาแล้วก็ขนแกะเก็บไปเลยก่อนมา
อันนี้อัดคลิปยังเนี่ยพี่
อัดอัดอยู่ตอนนี้ผมอัดอยู่
โอ้ย
อัดไม่เคยรอนี่ part สองเรา
กินเนื้อซอมบี้กินเนื้อซอมบี้ไปทางชีวิต
เราอัดแล้ว part สองเราแอบไปสร้างบ้านต่อเติมมันหน่อย
เราแอบเออใช่เราแอบ
นิดหน่อย
แล้วแอบสร้างนิดหน่อยเพราะต้องหนีซอมบี้ด้วย
เพราะยังไงเราก็ไม่น่าจะรอด
ใช่เราเลยต้องสร้างบ้านคุ้มกันตัว
ตัวเอง
ใครตบกูวะเมื่อกี้
ฮะอะไรเหรอ
ใครหัก เมื่อกี้ใครตบกู
อาหารอาหารอาหารต้องการอาหาร
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีกระตบเลยครับผมบอกให้เลย
ขอพักแป๊บนึงนะครับ
จะเอา จะ จะเอากระจกแบบแบบไหนอ่ะเอาแบบแบบบล็อกหรือเอาแบบเรียบ part เนี่ยผมจะเอาบ้านให้เสร็จก่อนผมจะตัดคลิปปิดเลย
เฮ้ยทำไมวะ รู้สึกว่าเมื่อหน้าตาช่างมืดมัวจริงๆเลย กูต่อเห็นไหม หน้าตามืดมัว
ไม่เห็น แล้วก็ตอนนี้กำลังรีบเผา รีบรีบเผาก่อนตอนเนี้ย เออ
เรื่องของตอนนี้มันใส่หน้ากากเดอะแมสแล้วเนี่ย
ผมขอบอกว่าตอนเนี้ยมีใครก็ได้ไปไปล่าเนื้อ เนื้อให้หน่อยได้ไหม ไปล่าวัวอะไร
อะไรเหรอ ดูในกล่องนี้ดิ
ไปหา
เมื่อกี้ผมเห็นมันกล่องมันหล่นมาจากไหนก็ไม่รู้อะ
อะ
ผมมากล่องจากไหนที่รู้สึกมันคุ้นปากนะ
จู่ๆกล่องมันก็บินมา
ฮะ
อืม
เอา
กูโตอยู่ไหนอะ
อยู่ใต้ดินกำลังขึ้นอยู่
กูโตเอาไป
อะไรครับ โอ้ thank you มาก teacher เฮ้ยทำไมมึงเยอะจังวะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ย มึงเอามาจากไหนเนี่ย
ถามถามท่านถามถามถามเจ้าของเซิร์ฟ
อ๋อ เอาเถอะ เอาเถอะ มี มี มีให้กูกินกูก็พอใจแล้ว
ไม่งั้นมันเอาตัวไม่รอดจริงๆสัตว์หายากมากอะเรื่องเนี้ย
เออ ตั้งแต่เข้ามาเรายังไม่เจอสัตว์จริงๆ
เจอแค่แกะตัวเดียวสองสามตัว
เฮ้ยก้าเราขอท้านายก้าก้าช่วยเขียนว่ากะกิฟ
โอเคครับ
ทับไอ้กิฟ
กลับมาแล้ว
ทับไอ้ทับกิฟแล้วก็เขียนว่าสี่สี่เออสี่สิบห้าดิ
ไม่เราจะไม่เสกของเติมนี้
ไม่เจ็บของเซิร์ฟนี้
เราจะไม่เสกแบบพร่ำเพรื่อ เราจะเสกในอย่าง
เออเราจะเสกแค่ของจำเป็นจริง
อันนี้มันไม่จำเป็นเลยนะของสี่อันนี้ของสี่ห้ามันจำเป็นมากเลยนะที่จริงอ่ะจำเป็นจริงๆไอ้ไม่สี่หกจำเป็นจริงๆจำเป็นมากๆเลยเพราะกับหมายเลข
ๆเอาเอาดาบเพชรมาให้หน่อยผมจะไปค่ายบิว
เออ เชิญเสก ถ้าเกิดจะฆ่าบิวผมก็เต็มใจครับ เชิญครับ
เออทำไมทำไมพวกเจ้านี่อยากให้ข้าตายเลยเนี่ยเขาไม่เข้าใจพวกเจ้าเลย
ไป
อะ
บิวเรามีงานมอบหมายให้นายแล้ว
เออ
อะไรบ้ามา
ไปตัดต้นไม้มา
เออ ไปตัดมาเยอะๆ ขุดหินมาด้วยก็ดี
เอาขวานเพชรมาดิเอาขวานเหล็กมาขวานหินก็ได้แต่อย่าเอาขวานไม้
โอ้โห โอ้โห จำเป็นจริงๆ เออ จำเป็นจริงๆ จำเป็นจริงๆ ใครพอมีเมล็ด
จริง
ใครพอมีเมล็ดพืช พืชอะไรมั่งขอหน่อย ขอเมล็ดพันธุ์
ไหนว่าขวานอะขอขวานหน่อยขอขวานหน่อย
ขอเมล็ดพันธุ์ ขอเมล็ดพันธุ์หน่อย
ขอขวานหน่อยขอขวานหน่อยขอขวานหน่อยไม่ได้พันมันมีครับผมเอาไปดิ
ขอกูทำไมกูไม่มี
เอาไปไม่ได้พันไม่ได้พันเนี่ยข้างหลังไปไหนอะขวานอะไม่มีขวานเหรอ
ขอกูทำไมกูไม่มี
เออ ถามหน่อยครับ จะเอากระจกแบบไหน จะเอากระจกเป็นแบบว่า
อ๋อหินเลย
เรียบ เรียบหรือจะเอาเป็นแบบบล็อก เอาเรียบไป
เราจบเรียบ
ไปประหยัดเนอะ
ถ้าว่าเออคุณโตจะเลิกยังเนี่ยถ้าคุณโตเลิกแล้วถ้าคุณโตเลิกผมจะได้เลิกเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เลิกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอสร้างบ้านพานนี้เสร็จก่อน สร้างเสร็จแล้วผมไปเลย
สี่
ไม่ลงไม่ไม่แวะไม่แวะไม่ไม่แวะไปโลกเอนเดอร์แล้วก่อนก่อนเหรอก่อนก่อนก่อนจะเลิกจากคลิปเนี้ย
พอง มันออกไม่ได้
เรายังไม่ทำอะไรเลยเราได้บ้านขนาดนี้แล้วเพื่อน
อันนี้เราบอกตรงๆ เราไม่ได้โกง จริงๆ
เราไม่ได้โกง
เรา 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 เราไม่ได้ เราไม่ได้โกงไม้ เราใช้ให้บิวไปตัดนะครับ ท่านผู้ชม เราใช้
ไม้นี่เราใช้บิวตัดจริงๆครับเราไม่ได้โกงเรา
เออ อันนี้เราไม่ได้
ที่เราจะโกงเรามีแค่ของสำคัญเท่านั้น
เราโกงอย่างมีศักดิ์ศรีครับ
ใครอยากดูโกงมาดูช
โกง
anel ผมใครอยากใครไม่อยากดูโกงดูช anel ผม
ใช่
ตอนดู channel ผมครับผมเขามีอย่าโกงนะถุย
เออ คือแบบคุณบิวเขาทำเป็นเสแสร้งว่าตัวเองมี channel ครับ แต่เขาไม่มีหรอก
อืมใช่ครับ channel ผมนี่สิบสิบเออสามล้านห้าสามล้านห้า sub แล้วครับผมสามล้านห้า sub ถุย
คือ channel เขาได้บินเพราะว่าผมเองครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าเกิด channel เขาบินด้วยผมนี้ เพราะผมนี่มันจะไล่ฆ่าผมเลย
นี่ราคาผมอะผมไม่ใช่ราคาผมเขาเรียกว่า
ประหารชีวิตกู
ไล่ ประหารชีวิตเลย ครับอะไรเล่นดีกว่ามาไหนๆก็มีไม้เยอะๆแล้ว
น่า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 มันจะพิเรนแล้ว ท่านผู้ชมดูดีๆนะ มันจะทำการพิเรนอะไรบางอย่าง
ตา
ผมขอบอกไว้ก่อนนะ
ตาตาตา
เวลาบิวคิดอะไรออกมันต้องเป็นสิ่งที่พิเรนที่สุด เท่าที่ เท่าที่ในโลกมีได้
เอ้ยผมไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะ
โอ้หล่น
ผมไม่เกี่ยวไม่
พอใจไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไรไม่เกี่ยวเพื่อน
มึงพูดมึงมึงพูดซะขนาดนั้นโอ้โห
ไม่ใช่เพื่อนกูแล้วขนาดเนี้ยถ้ามึงพูดขนาดนี้แต่กูโดน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูไม่มึงจะไม่โดนหรอกพวกกูจะโดนแบน channel นี่แหละ
<laughs>
เอ้ยเอาเถอะกากาถ้าเราโดนแบนเราเราก็ไปเก็บค่าค่าเสียหายได้ถ้ามันไม่ยอมมาเราก็เอาเอามาลงข่าวเลยไหม
ลงข่าวหน้าหนึ่งบอกเด็กชายบิวบี้ขี้กระดาษ
เออผมไม่ได้เป็นวิธีกระดาษผมเป็นบิวอันนี้ครับผมผมเป็นบวเบิร์ดธงชัยครับผม
บิวิขี้พี่กระดาษ
เอ้ยตอนเล่นผมเป็นบิวแอดคาราบาวครับผมใจเย็น
นั่นไงชิบหายแล้ว
ลิขสิทธิ์มาอีกแล้ว
ติดมาอีกรอบโอ้โห มึงมึงพอมึงจะทำอะไรคิดคิดมั่ง โตโต
อืมทำ
มึงคิด
โตโตกันแล้วนะคิดคิดกันมั่งเดี๋ยวพวกกู
บ้าง
อีก
โดน
เออ
มั้ง
มีสมองก็คิด
แล้ว
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ถ้าไม่มีไม่เป็นไร
ไม่ว่า
กูติดลิขสิทธิ์นะบิวกูจะไม่จ่ายตังค์แล้วกูจะบอกให้เขาเก็บตังค์ที่มึง
<laughs>
เขียนวงเล็บใต้คลิปเลยว่าผมพูดเล่นๆนะผมไม่รู้พูดไม่รู้จะพูดอะไรดี
มัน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 ไม่เล่นอ่ะมึงพูดซะขนาดนั้นอ่ะกู
ปะ ฟังจัดมึงไปนั่งเป่านกหวีดให้ต้นไม้ฟังดีกว่าปะ
เอาถุย
กูไอ้บิวถ้าเกิดเป็นมึงบิวถ้าเกิดกูเป็นมึงนะกูจะรีบตัดตัดต้นไม้ขุดหินอะไรให้เรียบร้อยเลย
เออแล้วค่อยมานั่ง นั่งคิดว่าจะ โม้หรือจะ <laughs> อะไรดี
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ไม่ ไม่ใช่มานั่งพูดอะไรที่พวกกูจะซวยเนี่ยแหละ
ว่ากูสวยแน่เลยจบคลิปเนี่ย
กูไม่กล้าเอา part สองลง
เออ
กูตัดคลิปดิ
กูไม่กูไม่กล้าบ้านนี้ลงแล้วเนี่ย
ต่อหน้ากาลงหน่อยเถอะไม่หรอก
เป็นดิ
ผมยังลงมาหลายคลิปอ่ะ
มึงพูดมึงพูดแบบมึงคิดมั่งดิเฮียพวกกูจะซวยเนี่ย
โอ้ยชนะผมไม่เคยโดนเลยขอลิขสิทธิ์มาหลายคนแล้ว
งั้นเหรองั้นงั้นกูขอดูหน่อย
เดิน
มึงพูดคิด เข้าใจไหมหนูวันหลังพูดอะคิดมั่งงั้นพวกกูจะซวย
ไม่สวยเยอะหรอกเพื่อนมันก็แค่
ทำ channel กูบินนะ
ทำอะไรเนี่ย
ถ้า channel กูบินนะบิวถ้า channel กูบินนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโดนบินโดนผมโดนโดนบินไปต้องห้ารอบแล้วเนี่ย
กูจะ เออถ้า โอ้ก็ก็ก็ดูมึงพูดดิมึงพูดชื่อใครมั่ง
แปะดูอะไรเนี่ย
มึงดูมึงดูชื่อคนที่มึงพูดพูดไปไปมั่งดิมึงพูดชื่อใครไปมั่งอ่ะ
ก็บอกว่าพูดเล่นๆแค่นั้นแหละเออพูดเล่นๆ
มัน
อะไรมึงจะพูดทำไมอ่ะเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์แล้วก็แอดคาราบาวแล้วก็ประยุทธ์
เออแล้วมึงจะพูด
ประยุทธ์
เออพวกกูจะซวยก็เพราะมึงเนี่ยนี่แหละบิว
เออทำไมต้องพูดว่าประยุทธ์ด้วยบิว
มึงพูด <laughs> มึงจะพูดกับบิ๊กทำไม
ประยุทธ์ ประยุทธ์ประยุทธ์
มันมึงจะพูดอีกทำไม
เป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันผิดตรงไหนเอาดังกระตาย
เอ้า พูดอีกโอ้โห กล้ากล้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ channel เรามั้ง ดูมันพูด
ลาก่อน channel
แล้วแล้วก่อน channel
วงเล็บวงวงเล็บ
เพิ่งจะตั้งได้วันเดียวจะบินอีกแล้วเหรอ
channel วงเล็บชั้นและวงเล็บข้างล่างนี้ว่าผมพูดเล่นๆดิครับเขาไปเอาเรื่องมาเรื่องที่ผมได้เออเขียนไปเลยข้างล่างอ่ะเออ
คุณโตลบนั่นเหรอ หลบหน่อย
มา
หลบหน่อย
อ่ะ
อุ้ย
หลบหน่อย
ชอบ
ยุงออกไปตัดต้นไม้เร็ว
กลางคืนอย่างเงี้ยฮะเป็นหนึ่งขามดาบแป๊บ
เอ้ย มามามา
เร็วไปตัดต้นไม้เร็ว
ถ้าไม่อยากไปตัดตอนคืนงั้นก็มานอนให้เช้าจบ
เออ
เออ
ฝี
มานอนให้เช้า
กูรู้
เอ้า
สึกไม่อยากนอนใกล้ๆเอาเตียงมาเอาเตียงมาเอาเตียงมา
เอาแล้วเตียงนอนกูอะ
ผมมันเด้งเข้าตัวคุณไปอะ
ไม่มีนี่
เออ จะนอนไหนอะ
ผมไม่รู้ว่าคุณนอนไหนคุณนอนไปเถอะเดี๋ยวผมนอนที่ผม
งั้นผมไปนอนนอกบ้านนะ
นอนนอนบาน
<laughs> เนี่ยผมนอนนอกบ้านจริงๆ เนี่ยดูดูดูผมนอนนอกบ้านอ่ะ อ่ะนอน ทุกคนนอนเร็ว นอนนอนนอนเร็วเร็วเดี๋ยวกูโดนซอมบี้ตบ
แตกต่าง
นอน
ไม่แตกต่างกัน
นอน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 โอเคนอนแล้ว
ไม่แตกต่างกันผมมีพื้นที่ต่าง
นอนแล้ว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 ไปแล้วนอนดีนอนดี
นอนแล้วนอนนอนเลยเดี๋ยวกูโดนซอมบี้ตบเอา
ไม่ไม่แตกต่างกันผมนอนผมที่พักต่างอากาศ
โอเค ผมนี่ก็ตาอากาศมากครับผมเนี่ยตาอากาศชั้นบนสูงสุดเลย
รีวิว ของนายยังไม่ต่างอากาศของเรานี่ออกมานอกบ้านแล้วนะ
โอ้ตาอากาศเฮ้ย Enderman Enderman ลงไฟ
ของกูแบบ
เฮ้ยจะเอา Ender Pearl จะเอา Ender เอ้ยนี่มัน creeper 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 ดู
โอ้ยมานี่
Enderman ฆ่ามึงตายอ่ะ พูด
เออคุณเมืองทำอะไรครับผมทำอะไรเนี่ย
ใจ อย่าง Enderman ไม่เด้ง
Enderman อยู่ไหนวะ ไปไหน Enderman
เสียงเสียงเหมือนเสียงเสียงมันเหมือนคนขี้อ่ะ
อืม
Where are you
มางั้นเราขอจบ part นี้กันไปเลยดีกว่า
ครับ
กลัวกลัวมันจะยาว
ก่อนที่จะเกิดอะไรไปมากกว่านี้นะครับผมเริ่มจะ
เออใช่ครับขอไปก่อนนะครับ แล้วจะกลับ
ไม่รอดแล้วครับ
แล้วกลับมาทีหนึ่งบ้านเราจะสวยงามกว่านี้อีก ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ